สวัสดีค่ะ พับกุหลาบเงินเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ง่ายๆกันค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมแบงค์10ใบนะคะ แบงค์อะไรก็ได้ค่ะ ตามงบประมาณที่เรามี กล่องใส่ดอกกุหลาบแม่สู่เลือกกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีแดงนะคะ วาเลนไทน์ ดอกไม้ประดับเป็นดอกไม้ผ้าค่ะ เดซี่สีขาว ใบกุหลาบ เทปใส ไม้เสียบลูกชิ้น คีม กรรไกร ริบบิ้นสีแดง ริบบิ้นสีขาวค่ะ ก่อนอื่นเราจะพันเทปใสที่ด้านบนของไม้เสียบลูกชิ้นก่อนนะคะ เวลาที่เราม้วนกลีบก็จะได้ฝืดขึ้นค่ะ จากนั้นหยิบแบงค์ใบที่1ขึ้นมา เราจะม้วนที่มุมบนด้านขวาแบบนี้นะคะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นวางแล้วก็ค่อยๆม้วนลงมาพลิกกลับด้านค่ะ ม้วนที่มุมบนด้านขวาเหมือนกันค่ะ ม้วนลงมาแบบนี้ จากนั้นแม่สุจะติดเทปใสก่อนนะคะ เวลาที่เราม้วนเป็นกลีบกุหลาบชั้นในสุดค่ะ เขาจะได้ไม่หลุดเนี่ยนะคะ ค่อยๆใช้ไม้เสียบลูกชิ้นช่วยม้วนเล็กๆมาเรื่อยๆค่ะ จะเป็นด้านในของดอกกุหลาบ ติดเทปใสไว้ก่อนค่ะ จากนั้นดึงให้วงกลมใหญ่ขึ้นนะคะ ม้วนให้ใหญ่ขึ้นติดเทปใสไว้ค่ะ ถ้าเราไม่ติดนะคะ เวลาที่เราปล่อยแล้วเขาก็จะไม่เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ ค่อยๆม้วนแล้วก็ติดเทปใสเป็นระยะแบบนี้นะคะ ติดนิดเดียวค่ะ ม้วนจนสุดริมด้านนี้แล้วก็ติดเทปใสเลยค่ะ ได้เป็นดอกกุหลาบชั้นในนะคะ วางไว้ก่อน หยิบแบงค์ใบที่2ถึงใบที่10 วางลงพลิกกลับด้านแล้วพับขึ้นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นเหมือนภูเขา2ลูกที่ด้านบน ดูอีกทีนะคะ พลิกกลับด้านแล้วก็พับขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ด้านบนก็จะเหมือนภูเขา2ลูก จากนั้นแม่สุจะม้วนกลีบเข้าหาตัวเราทุกมุมเลยนะคะ มีอยู่4มุม แม่สุจะม้วนเข้าหาตัวเราทุกมุมเลยแบบนี้ค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ วางไม้เสียบลูกชิ้นที่มุมแหลมแล้วม้วนเข้าหาตัวเราทุกมุมเลยค่ะ ทำจนครบ จากนั้นนำมาพันที่รอบดอกกุหลาบดอกแรกนะคะ ติดเทปใส ค่อยๆจัดแต่งกลีบค่ะ ให้ล้อมเป็นวงกลมแบบนี้ ติดเทปใสค่ะ วิธีการนี้นะคะ แบงก์ก็จะไม่ค่อยยับด้วยค่ะ แล้วดอกกุหลาบก็สวยดอกใหญ่ด้วย ใส่กลีบที่3ติดเทปใส กลีบที่4แม่สุจะติดให้พยายาม จับให้สับหว่างกันนะคะ แบบนี้ค่ะติดเทปใสไว้ แล้วก็ค่อยๆโค้งมา ให้เขาจะไม่ชนกันแล้วนะคะเพราะว่าดอกใหญ่ขึ้น ให้รอบๆค่ะให้สับหว่าง เราค่อยๆวนไปนะคะวนกลีบ พยายามอย่าให้เขาซ้อนกลีบกัน แบบนี้ค่ะ ติดเทปใสค่ะติดไปเรื่อยๆนะคะ กลีบที่9แล้ว เขาจะพอดีเลยค่ะจะได้เป็นวงกลมพอดีเลย ด้านล่างดอกจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกลีบสุดท้าย จะเหลือช่องว่างอยู่พอดีค่ะ นี่นะคะ แม่สุวางทาบแล้วแล้วก็ติดเทปใสเห็นไหมคะด้านล่างเป็นแบบนี้ ติดเทปใสไว้ เวลาที่เราแกะก็ง่ายนะคะแล้วก็แบงก์ก็ไม่ยับมากเลยค่ะ นำไปใส่ตรงกลางของกล่องถ้าเขาโยกไปโยกมาเราก็ติดด้วยเทปใส จากนั้นตัดเดซี่ค่ะ แม่สุซื้อมาจากร้านดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ45 บาท นำมาใส่ที่มุมทุกมุมเลยค่ะ ล้อมดอกกุหลาบของเราไม่ให้ โยกเยกไปมาแบบนี้นะคะ ค่อยๆล้อมให้ทั่วกล่อง ใส่ไปทุกช่องว่างเลยค่ะ เขาจะเต็มพอดีเลย จากนั้นแม่สุใส่ใบกุหลาบค่ะเห็นไหมคะ เสร็จแล้ว ปิดกล่องเราจะมาผูกโบกันนะคะ แม่สุจะผูกโบสีแดงค่ะเป็นโบง่ายๆ เราจะมัดริบบิ้น ให้กากบาทแบบนี้ ถ้าเราไม่มีริบบิ้นผ้าก็ใช้ริบบิ้นพลาสติกริบบิ้นที่เรามีได้นะคะ มัด แบบนี้จากนั้นมาทำเป็นโบกันค่ะ แม่สุจะทำเป็นโบสี่หู นี่นะคะ ม้วนมาด้านหน้าใช้กรรไกรตัดหางโบให้เท่ากัน จับจีบตรงกลางแล้วนำไปมัด ตรงหน้ากล่องนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นแม่สุใช้ริบบิ้นสีขาวนะคะจะตัดกันให้เขาขึ้น ไม่งั้นเขาจะเป็นสีแดงกลืนกันไปหมด ทำเป็นโบ6หูค่ะ มัดที่ด้านหน้าของกล่อง มัดให้แน่นเลยนะคะ จากนั้นจัดแต่งโบค่ะ ดึงหูโบให้เท่ากัน ใช้กรรไกรตัดปลายริบบิ้นให้เป็นแฉกสามเหลี่ยม ริบบิ้นก็จะไม่ลุ่ยนะคะ แล้วก็นำไปเซอร์ไพรส์ได้เลยค่ะ มอบเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารัก ไม่ใช่เฉพาะแฟนนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าแสดงความยินดีในวันรับปริญญาอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแม่สุแกะให้ดู เปิดกล่อง นี่ค่ะ ว้าว ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดที่ปุ่มกระดิ่งเล็กๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก DIY ง่ายนิดเดียวค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย กดติดตามปุ่มนี้นะคะ แล้วกดที่กระดิ่งเล็กๆด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ลองทำดูนะคะ